สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกับผมอีกเนาะครับ อากาศเศร้าๆ ครับ มื้อเนี่ย มาลองเบิ่งครับ ฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนสองมื้อนะครับ ลองเบิ่งเข้าป่าหาเห็ด ว่าสิโชคสิหมานบ่บุญนะครับ เพราะว่าก็บ่มีคนมาเนาะครับ มื้อนี้เฮาก็มากับลูกจ้างอิสระกับบ่าวบันครับ สามคนเฮาคือเก่าแล้วครับ แต่สิโชคสิหมานจั่งใดก็ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ไปครับ พ้อแล้วพี่น้อง ผึ้งเหลืองสามดอก สองดอกครับ อยู่ใกล้ๆ กันเลยครับ ติดกัน ผึ้งแดงครับ เกิดให้ครับ พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ผึ้งเหลืองครับ ผึ้งแดงครับ เฒ่าแน่ครับ อันนี้เป็นเนาแล้วครับ เอาบ่ได้แล้วครับเนี่ย ดอกแข็งเลยเป็นเนาครับ กินบ่ได้นะครับ เฒ่าแน่ครับพี่น้อง แต่ก็แกงได้อยู่ครับพี่น้อง นะครับ ครับ <laughs> ผึ้งแดงครับ ดอกงามอยู่ครับ ใส่แมงมี่อีกแล้วพี่น้อง ครับ <laughs> หากินพร้อมนี่แหละฮะ นี่ครับ สองดอกงามๆ ครับ ดอกเฒ่าครับพี่น้อง พวก ใหญ่เลยครับ เอาบ่ได้ครับ นี่นะครับ เพิ่นเป็นเสี้ย แต่ดอกนี้ได้วุ่นนะครับ เป็นราครับ ได้แกงครึ่งหนึ่งครับ เอาไปแกงซุ่มส่วนบ่เป็นรา เห็ดผึ้งฝ้ายครับ กำลังงามครับ เห็ดผึ้งนั่นครับ เห็ดผึ้งแก็บน้อย แกงหวานๆ เลยครับ ดอกน้อยๆ จังซี้ ผึ้งแดงครับ หอมเฉียงได้ปาดเอา ผึ้งเหลืองครับ ดอกหนึ่งอยู่ไหนครับ โอ้ ดอกนี้เฒ่า เอาบ่ได้ ผึ้งนกยูงครับ ออกใหม่ ดอกกำลังงาม นกยูงงามๆ เลยครับ เห็ดถ่านก็เกิดครับ ต้องจับยากกัน มึนเรื่อยๆ ครับ ผึ้งสาดพี่น้อง กำลังเกิดครับ สามอัน แดงสวยๆ เบ้อเร่อเลยครับดอกนี้ งามอยู่ครับ ดอกนี้เต็มจอเลยครับ มาพ้อดอนผึ้งแดงครับพี่น้อง คือดอกงามๆ ใหญ่ๆ ครับ พ้ออีกแล้วครับ อยู่ใกล้กัน ถืกฝนซาครับ บ่ทันเฒ่าดอก ดอกน้อยก็มีครับ กำลังงามครับ โอ้ เกิดในหลืบหิน ผึ้งเหลืองครับ โอ้ ไม่เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง เป็นบานตาซางสิ โอ้ เห็ดผึ้งสาดครับ ฝนตกสะหนาออก เดี๋ยวจะท้องครับ พี่น้องเบิ่งครับพุ้นน่ะ
โอ้โห มีหยังเนาะบาดเนี่ย
<laughs> เบิ่งลูกจ้างอิสระเพิ่นกับบ่าวบันเพิ่นเฮ็ดหยังกันพุ้นน่ะ งึกงักงึกงักอยู่พุ้นครับ โอ้ย ตาย ผู้นึงนั่งถ่ากินข้าวอยู่ครับ
เจ้าก็ใจใกล้เต็มตา
โอ้ย ตาย ของเพิ่นจนเต็มตา <laughs> โอ้ย เจ้าของครับแต่นั่งถ่าเพิ่นกินข้าวอยู่
เจ้าของนั่นล่ะ แล้วเบิ่งของเจ้าของด้วย โอ้ ตาย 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 โอ้ ก็ได้หลายปานนั้นล่ะ
โอ้ ตาย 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 ก็นั่งอักเอาเห็ด ทั้งนี้นั่งถ่ากินข้าวอยู่
ว่ามาที่มานั่งกินอยู่นี่ล่ะ
พอแล้วพี่น้อง ผึ้งแดงครับ เบิ่งเห็ดนกยูงดอกนี้ครับ ดอกใหญ่เลย โอ้ย สอนแต่ขาเนาะครับพี่น้อง เห็ดนกยูงกว่าครับ <laughs> ดอกขาใหญ่คักใหญ่แน่ครับ โอ้ย บุ๋ยหม่องตีเลยครับพี่น้อง งามคักครับ อย่างงามเลยครับ ดอกใหญ่ๆ ครับ โอ้ย ปาดหลายคน กำลังเกิดใหม่ครับ ผึ้งนกยูงครับ นี่ครับ นี่ กำลังตัวโปเตเปอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับมันเนี่ย กำลังเกิดครับดอนนะ เอาได้บ่เนี่ยพี่น้อง คือทรงดอกนี้แท้ โอ้ย เอาบ่ได้แล้วครับ หลุดบัว <laughs> โอ้ย บ่ผ่าน บ่ผ่านครับ บ่ผ่าน หลุดไปเลยแล้วบุญนะ เนาะ ไว้นี่มันเป็นเสี้ย งามครับ ผึ้งไข่ ไตไก่ครับ โอ้ เอาบ่ได้พี่น้อง เฒ่าแล้วครับ มาสรุปผลงานครับพี่น้องบัดนะ หลังจากเฮาออกจากป่ามาครับ ฮอดหม่องรถจอดแล้วครับ พร้อมสิลงบ้านแล้วครับ พร้อมลงเขาแล้ว ก็มีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องครับ ก็ถือว่าโชคว่าหมานอยู่ครับ เห็ดใหม่ครับ ที่เป็นเห็ดเผิ้งนกยูงครับ เห็ดเผิ้งนกยูงกับเห็ดเผิ้งแดงนะครับมื้อนี้ เป็นจั่งใดก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้นะครับ ถ้าเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทิดชัยหน่อยนะครับ พอได้มีกำลังใจแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องอีกครับ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับ ร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ